มาไกลมากเลยทีเดียวนะคะ เปิดภาพของต้องเตก่อนขึ้นแท่นผู้กำกับสัปเหร่อ 500 ล้าน ความหล่อดีกรีเดือนคณะที่พลิกมาเป็นหนุ่มเซอร์ แม้ว่ามีดราม่าการแต่งตัวไม่ให้เกียรติ เผยเคยใช้ชีวิตคนเร่ร่อน ไม่แคร์คำคนลั่นแต่มีความสุข เดินทางมาสู่จะขึ้นแท่น 500 ล้านแล้วนะคะ กับภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์ภาพยนตร์มาแรงแห่งปี 2023 นี้นะคะ งานนี้เราก็จะพาไปทำความรู้จักกับผู้กำกับคนนี้กันสักหน่อย และเพราะอะไรนะคะ สาเหตุที่ดลใจให้กับเด็กหนุ่มมหาลัยที่เป็นถึงเดือนคณะเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นนักแสดงในหนังไทบ้านเดอะซีรีส์ออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ต้องเตทิติมีชื่อจริงว่าทิติศรีนวลเกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปีพ.ศ. 2539 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันเขาอายุ 27 ปี และเขาก็มีผลงานกำกับภาพยนตร์มาแล้ว โดยในปี 2563 ค่ะ ไทบ้าน BNK48 ในปี 2565 ค่ะ หมอปาวาน และล่าสุดในปี 2566 นะคะ สัปเหร่อและก็ไทบ้านคึกคักมนรักอบต.และสถานะหัวใจตอนนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าไม่โสดแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้องเตนั้นมีหวานใจอยู่ข้างๆอย่างสาวนิชานิชามนนอกจากความสวยที่มีดีกรีนะคะ เป็นถึงนักร้องอีกด้วย แต่เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ ต้องเตเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เบื้องหลังเท่านั้น เบื้องหน้าก็ไม่แพ้กันค่ะ เคยมีผลงานอาทิเช่น ไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.2 รับบทเป็นโรเบิร์ต รักหนูไหมรับบทเป็นจอน แต่นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนะคะ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นต้องเตเคยเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์ผู้บ่าวไทบ้านเดอะซีรีส์ ต่อมานะคะ เมื่อได้เล่น MV ของก้องห้วยไร่เนี่ยเขาก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แต่ความสามารถของต้องเตนั้นไม่ได้มีเป็นเพียงแค่นักแสดงเท่านั้น เพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือเขาเป็นคนคิดพล็อตในเรื่อง MV อีกด้วย รวมถึงนะคะยังมีผลงานด้านกำกับมิวสิกวิดีโอเขาเคยกำกับ MV เพลงชื่อดังนะคะ แต่ที่พีคยิ่งกว่านั้นก็คือนะคะ ภาพสมัยตอนที่ยังไม่เป็นหนุ่มเซอร์ เราอยากจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปสมัยวัยใสนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเดือนมหาวิทยาลัยมหาสารคามอยู่เลย ซึ่งตอนนั้นต้องบอกเลยว่าต้องเตนั้นเป็นชายหนุ่มหน้าตาน่ารักสดใสกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วงสมัยที่เขาเป็นนักศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ช่วงนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นหนุ่มอินดี้ขั้นสุด สมัยเป็นหนุ่มหน้าใสที่ไม่ได้ไว้หนวดไว้เคราผมยาวเหมือนทุกวันนี้ ต้องบอกเลยว่ามาไกลมากเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าสไตล์ของเขานะคะจะเกิดดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ที่เป็นการใส่เสื้อขาดๆนะคะทำเอาเหล่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการขุดคลิปเมื่อหลายปีก่อนค่ะ และวิจารณ์การพูดของพิธีกรนะคะว่าแต่งตัวขาดเท่ากับไม่ให้เกียรติ หรือแม้แต่บอกว่าทำไมต้องเหยียดการแต่งตัว ซึ่งต้องเตนะคะก็ได้มีการออกมาเปิดใจผ่านสื่อแห่งหนึ่งว่าอาจจะแต่งตัวไปงานมันเป็น character อย่าไปดราม่าหรือเป็นกระแสดราม่าดีกว่า ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเราพูดอะไรไปไม่ได้เก็บมาเครียดมองว่าอาจจะผิดที่ตัวเองที่แต่งตัวแบบนี้อีกด้วย และเพราะอะไรนะคะสาเหตุที่ดลใจให้กับเด็กหนุ่มมหาลัยที่เป็นถึงเดือนคณะเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นนักแสดงไทบ้านเดอะซีรีส์ออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น และเขาก็ได้เรียนรู้หรือพบเจออะไรมาบ้างนะคะ จากชีวิตข้างกองขยะที่ใครต่อใครเนี่ยต่างมองว่าสกปรกไม่น่ามอง นอกจากชีวิตหน้ากล้องที่น่าสนใจแล้วเบื้องหลังของต้องเตก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการแต่งตัวและก็แนวคิดในการดำเนินชีวิต ต้องเตเลือกใส่เสื้อผ้าขาดๆเก่าๆในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างสบาย แล้วก็เป็นตัวเองมากที่สุด ที่เราเห็นเขาใน IG ที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าขาดๆเก่าๆนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะเมื่อเขาได้เสื้อผ้ามาแล้วก็จะมาตัดให้ขาดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเคยไม่อาบน้ำนานถึง 3 เดือนเลย เพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สกปรกอะไร เวลาอาบน้ำสะอาดๆมักจะนอนไม่หลับ ในอดีตต้องเตไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาก็คือเด็กหนุ่มวัยรุ่นหน้าตาดีสะอาดสะอ้าน แต่มาถึงทุกวันนี้ด้วยความคิดที่ว่าไม่อยากให้คนอื่นมองกันแค่ภายนอก เขาจึงยืนยันว่าไม่ขอกลับไปหล่อแต่ขอใช้ชีวิตแบบนี้ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของต้องเตเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่ แต่ต้องเตก็หาเงินได้และผลการเรียนไม่เคยต่ำกว่า 3.0 คุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจค่ะ ปล่อยให้เขาเลือกแล้วก็ตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยตัวเอง นอกจากเสื้อผ้าขาดๆแล้วเขาก็ยังเคยทดลองการใช้ชีวิตอยู่กับคนเร่ร่อนไร้บ้านประมาณ 10-20 วัน เพื่อที่จะได้เรียนรู้ชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไร ต้องเตเล่าว่ามันเป็นชีวิตที่มีความสุขเพราะว่าพวกเร่ร่อนเนี่ยพูดคุยกับเขาด้วยความจริงใจ และเขาก็เคยทดลองไปกินไปนอนกับพวกเขาโดยไม่ใช้เงินทำให้คิดได้ว่าชีวิตที่เราใช้ไปในแต่ละวันนั้นล่องลอยเกินไปหรือเปล่า บางครั้งก็รู้สึกว่าแบบนั้นมันก็มีความสุขด้วยเช่นกัน ซึ่งบทเรียนที่ได้นะคะ อะไรที่โดนใจให้กับต้องเตเนี่ยออกไปใช้ชีวิตอย่างนั้น สาเหตุก็เป็นเพราะว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ทดลอง ต้องเตอยากจะทดลองเหมือนกันว่าการได้ทดลองอีกสไตล์ที่เรียกกันว่าทำตามใจตัวเอง ภายนอกดูเหมือนว่าจะสกปรกเราเห็นสังคมวัยรุ่นจะต้องเป็นคนสะอาดต้องเข้าสังคมได้ต้องหล่อต้องหน้าตาดี แต่ถ้าเราเป็นแบบนี้สังคมจะยอมรับเราหรือเปล่า เหมือนเป็นการถามสังคมไปในตัว แต่ถามว่ายอมรับหรือไม่นั้น เป็นตัวเราเองต่างหากที่ต้องยอมรับว่าเราเกิดในยุคสังคมที่มันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เขายอมรับเราไม่ได้หรอก แต่พอเราเป็นตัวตนอย่างนี้แล้วยอมรับในบุคลิกภายนอกไม่ได้งั้นก็ต้องยอมรับในความสามารถและกัน เราอาจจะแต่งตัวสกปรกไม่เรียบร้อย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปปล้นใคร การแต่งตัวแบบนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นงานศิลปะ ซึ่งคนภายนอกเขาอาจจะว่าตัวเรา แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังด่าสังคมอยู่ ถ้าเขาได้ฟังคำอธิบายที่เราสื่อไป เขาก็น่าจะเข้าใจในความหมายที่เราทำอยู่ มันเหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งในตัวที่มีครั้งหนึ่งที่ชอบคนจรจัด ตอนแรกก็รู้สึกกลัวว่าจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า เลยตัดสินใจไปคลุกคลีกับพวกเขาด้วย การไปอยู่ด้วยกันประมาณ 3 อาทิตย์ที่ขอนแก่น และการใช้ชีวิตเป็นคนจรจัด กินอะไรก็เหมือนกับคนจรจัดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าโลกของเขานั้นมีความสุขนะ ถ้าเป็นคนปกติก็อาจจะมองว่าคนนี้มันคือคนบ้า เดี๋ยวไม่มีอะไรกินก็ไปปล้นคนนั้นคนนี้ หรือแม้แต่สังคมมองว่ามันมีความรุนแรง แต่พอเราไปใช้ชีวิตจริงๆ มันรู้สึกว่าเขามีความสุขในรูปแบบของเขาในโลกของเขา